Yeah, baby, you fine, fine, fine.
สำหรับใครที่ต้องการเติม ยู ซี ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้จะมารีวิวของรางวัล ROYAL Pass เอ็ม สิบสอง นะคะ ซึ่งมันในธีมของ Toy World ก็จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มารับชมพร้อมกันได้เลย ของรางวัลนะคะ อาร์ พี ที่หนึ่งก็จะเป็นชุดเซตนะคะ เหมือนเป็นชุดตัวการ์ตูน โทนสีม่วงชมพูบานเย็นนะคะ มาพร้อมกับสกินปืนโมซิน ปืนนี้ไม่เคยถือเล่นในเกมเลยทุกคน สีส้ม ต่อมานะคะ อาร์ พี ที่ห้านะ ก็จะเป็นหน้ากากของชุดเซตนะคะ กัปตันแฮปปี้นั่นเอง <laughs> เสื้อฮูดมีหูแมวด้วย ต่อมานะคะ อาร์ พี ที่สิบนะ สกินกระเป๋านะคะ อาร์ พี ที่สิบห้าก็จะเป็นท่าฟรี เฮ้ย แบบเติมก็จะมีรูปโปรไฟล์แล้วก็สกินแฟตนะคะ จรวด สกินร่มนะคะ อาร์ พี ที่ยี่สิบแบบฟรีนะ ส่วนแบบเติมก็จะเป็นที่ห้อยกระเป๋า ยู เอฟ โอ ยี่สิบสามนะคะ แล้วก็ยี่สิบห้าจะเป็นชุดเซตของฟรี หลังๆเริ่มทำไม่ค่อยสวยแล้วนะของฟรีแถวบนนะคะจะเป็นพวกของฟรีก็คือเราไม่ต้องเติมแค่ทำภารกิจนะคะ สะสมระดับ อาร์ พี ไปเรื่อยๆ ต่อมานะคะ อาร์ พี ที่ สามสิบ สกินเครื่องบินนะคะ ที่น่าสนใจคือท่า อีโมชัน ท่านี้ทุกคน คุ้นไหม คุ้นคุ้นไหม <laughs> คุ้นคุ้นเหมือนเป็นท่าของ ติ๊กต็อกเกอร์ คนดังคนหนึ่งนะคะ ต่อมาสกินปืนวินเหรอ สกินปืนวินก็มาว่ะ ของฟรีนะคะ อาร์ พี ที่สามสิบห้านะ ต่อด้วย อาร์ พี ที่สี่สิบนะคะ แบบเติมสกินปืนอัก น่ารักดีนะ สีพาสเทลเลย อืม หวานหวาน หวานมาก อาร์ พี สี่สิบห้า นะคะ เป็นหัวนะ แรแดงนะคะ แล้วก็ อาร์ พี ห้าสิบ เป็นชุดแรแดง เหมือนกัน เป็นชุดเซตนะ เซตเดียวกันกับของ อาร์ พี สี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ไม่มีเลือกแล้วนะ แต่น่าจะถูกใจหลายคนนะคะ เพราะว่าเป็นของแดงสองชิ้นเลยทีเดียว อืม เป็นไง ชอบกันบ้างไหม เหมือนชุด เอ่อ อัปเกรดเลยเนาะ แล้วก็นี่นะคะ <laughs> ถ้า แล้วก็เขาก็จะมีในทางด้านของรางวัลนะคะ สำหรับคนที่เติมแบบแพ็คพิเศษนะ ก็จะมีให้เลือกท่า Emotion นะคะ เหมือนเดิม มีกรอบรูปด้วยนะ อันนี้แพ็คที่ เก้าร้อยหกสิบ ยู ซี นะคะ มาต่อกันที่สถานี supply ก็จะมีของที่เราจะต้องไปสุ่มหาเพิ่มเติม ชุดหุ่นยนต์ อย่างวะน่ะ โอ้ เป็นของแรชมพูนะคะ แล้วก็มี skin กระทะด้วย ของชมพูเหมือนกัน อุ๊ย อันแหลมๆนั่นตีหัวตายหมดอะ อันนี้เป็น skin กระเป๋านะคะ ในของรางวัล อาร์ พี นะ เลเวลสองนะคะ เลเวลสาม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับการรีวิวของรางวัล เอ็ม สิบสอง นั่นเอง ชอบหรือไม่ชอบอะไร คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าแต่ละ อาร์ พี เนี่ยมันจะสิ้นสุดหรือว่าเริ่มตอนไหนสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ อาร์ พี นะคะ เขาจะมีบอกตรงใต้แถบของรางวัล ของช่วง เอ็ม สิบเอ็ด เนี่ยก็จะสิ้นสุดในวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เริ่มใหม่น่าจะเป็นวันที่ สิบแปด เดือนนี้นะ ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง สอง อาทิตย์นะคะ อาทิตย์กว่าๆเลย ก็รอกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย